รวมปกฉลากวันพืชมงคลวันที่คนไทยมีหวังสวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของวันพืชมงคลมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับบวกนะครับกับหน้าปกฉลากนะฮะที่ไปเกี่ยวข้องในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับก็คือวันนะครับพระราชพิธีนะครับพืชมงคลนะครับจรดพระครันนางแรดนาขวัญนะฮะท่านผู้ชม ก็เลยนะครับหยิบเรื่องราวตัวนี้นะฮะมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นนะครับผมพามาดูปกฉลากที่ไปเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีในส่วนของรูปโคนะครับเป็น จำนวนนะครับสองตัวนะครับแล้วก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับ แล้วก็จะมีนะครับในการใส่พระถาดนะครับ ให้ท่านนะครับมาสองท่านนะครับโคนะครับได้รับประทานนะฮะท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ วันนะครับพืชมงคลนะครับตามนะครับถ้าไม่มีการระบาดของโควิดนะฮะก็จะมีสองวันด้วยกันนะครับวันที่สิบสองนะครับก็จะเป็นวันที่นะครับการปลุกเสกนะครับธัญญาหารนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อกันมาตั้งแต่นะครับโบราณนะฮะก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับที่จะปลุกเสกนะครับก่อนที่จะมีพิธีนะครับการเสี่ยงทายในวันต่อไปนะท่านผู้ชม เอาละครับมาวิเคราะห์ในส่วนของภาพกันนะฮะ สำหรับภาพนะครับจะมีโคนะครับอยู่สองตัวนะฮะท่านผู้ชมแล้วก็จะมี พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับรอบด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นข้าวนะครับเป็นมันเป็นเมล็ดพันธุ์ต่างๆถั่วเขียวนะครับหรือเป็นถั่วเม็ดต่างๆนะฮะเพื่อให้ โคนะครับสองตัวเสี่ยงทายนะครับว่าจะกิน อะไรหรือนะครับพืชพันธุ์ตัวไหนนะครับก็จะมีการเสี่ยงทายนะครับต่อไปนะท่านผู้ชม พิธีนี้นะครับก็มีความสำคัญนะครับกับนะครับเกษตรกรนะครับในการ นะครับเริ่มการเพาะปลูกนะครับ พืชพันธุ์ธัญญาหารนะครับเพื่อความอุดมสมบูรณ์นะท่านผู้ชม ประเทศไทยนะครับก็ถือว่าเป็นประเทศที่ทรัพยากรนะครับก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับคิดเป็นร้อยละ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยทีเดียวนะครับก็เป็นครัวของโลกนะครับอันดับต้นๆนะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูในการนะครับทำนายฝันกันบ้างนะท่านผู้ชมสำหรับการทำนายฝันนะฮะเดี๋ยวผมจะ จับจุดที่เด่นชัดของภาพออกมาเลยนะครับก็คือจากภาพนะฮะก็จะมีวัวสองตัวนะครับก็คือ เด่นนำโชคนะครับก็จะมีศูนย์ หนึ่ง หก แปดนะครับชุดสองตัวนะครับก็จะมีหก หนึ่ง เจ็ด แปด สาม ห้าชุดสามตัวนะฮะก็จะมีสอง สอง แปดนะครับ หากฝันนะครับ และมีหมายเหตุนะฮะหากเราเป็นผู้ชายเราฝันเห็นนะครับ เราก็บวกด้วยสองนะฮะหากเป็นผู้หญิงนะครับที่ฝันเห็นนะครับ เราก็ลบด้วยสองนะฮะท่านผู้ชม เอาละครับมาดูนะครับในส่วนของการฝันเห็นหญ้านะครับที่มีภาพชัดเจนนะครับในปกฉลากกันบ้างนะท่านผู้ชม ถ้าฝันเห็นหญ้านะครับก็มีในส่วนของ หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า นะครับแล้วก็มีเด่นรองก็คือ สามเก้าห้าศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ห้าห้าศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่งหนึ่ง นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่ฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซหรือแชร์ไปยังแพลตฟอร์มอื่นก็ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่าน